เนี่ยงัว3ตัวนะครับ ให้หญ้ากิน เป็นหญ้าหวานที่ปลูกไว้อยู่คันแท่นาเด้อนี่ นะครับตัดมาให้ทุกเช้าทุกแลง ให้กินจนอิ่ม ครับก่อนจะให้กินกับคุณ เอาใบแห้งออกซะก่อน แม่นี่ กำหนดคลอดวันที่26 ตุลานี่ครับพี่น้องครับนี่ มันนมครับนมไข่แล้ว นมไข่แล้ว กำหนดคลอด26 ตุลานี้ กินยาเก่งมาก ตัวเถิกนี่ฮะตัวเถิกตัวเดียวตัวเถิกแดงน้อยตัวนี้ หลังจากฉีดพยาธิไปแล้วฉีดยาถ่ายพยาธิเนาะ ก็ดูว่าผิวมันก็จะดีขึ้นอยู่ ครับแต่ว่า มันก็ยังทันได้อ้วนนะพี่น้อง บ่ได้อ้วนยังเห็นซี่โครงอยู่ หรือว่ามันสิสร้างลำโตมันซะก่อนแต่เด้ผมว่า มันเป็นงัวลูกผสมเนาะ นะครับอันนี้แม่มันแม่ขาวนี่แม่ก่อน นะครับ แม่นี่กำลังท้องอยู่ประมาณ5 เดือนละ5-6 เดือนละ ครับ ก็ผิวก็ดีขึ้นมาเติบอยู่แม่ขาวนี่ก็ได้ มักจะสาดหมู่ ญาติหมู่กิน ก็เลยแยกมาอยู่ห้องต่างหากนะครับ มาสร้างคอกต่างหากกั้นไว้นี่ให้อยู่ผู้เดียว อยู่ตัวเดียวเลย เพราะว่าอันตรายเพราะว่าตัวนั้นกำลังท้องครับ กำลังท้องใหญ่ย้านมันไป ซนเขาแล้วมัน แท้งลูกเนาะก็เลยแยกออกมา จริงๆก็ว่าจะแยกตัวท้องตัวนั้นแหละมาไว้ทางนี้ แต่พอดีตัวขาวนี่มันมาเข้าก่อน เลยบ่จับแยกนะครับก็เลยให้งัวท้องพร้อมคลอดนี่มันมีอิสระ มีหม้องย่างเล่นหลาย ขึ้น ครับ เดี๋ยวมื้อ มันคลอดนะครับเดี๋ยวจะ ถ่ายทำให้พี่น้องได้เบิ่งว่ามันจะเป็นตัวผู้กับตัวแม่ ครับวันที่26นี้ ครับตัวนี้มันผสม นี่ครับ ซุปเปอร์แมน ครับ กำหนดคลอด ผสมวันที่19 มกราคม 2565นะครับคลอด26 เดือน9ติบ่แม่นนะพี่น้องนะครับสงสัยเขียนเดือนผิด ครับอันนี้มันเดือนใดตุลาเดือน10ติ ครับตุลา26นะครับ เดือน10กำหนดคลอดมัน ผสมซุปเปอร์แมน นะครับ ซุปเปอร์แมนนี่ลูกซุปเปอร์เอกบ่ นะครับนี่ ซุปเปอร์แมน908ครับ ซุปเปอร์แมน908ผสมโดย หมอเสบ้านโนนเกษตร ตำบลบัวระบืออำเภอ ตำบลวังชัยอำเภอบัวระบือนะครับผสม แม่แดงไงเนาะ แม่แดง นี่ครับกำหนดคลอด26ในช่วงพักเที่ยงก็มาให้หญ้างัว ครับพี่น้องครับคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ครับเดี๋ยวมือคลอดนะครับจะมาอัปเดตให้พี่น้องเบิ่งว่าลูกมันสิงามเป็นตัวผู้ตัวแม่ จะงามปานใดเนาะ ครับปีนี้เพิ่งจะ <laughs> ได้งัวมาเลี้ยงปีแรก เป็นงัวมูลครับพอมาให้เลี้ยงซอยเนาะ ขอบคุณครับที่ติดตามรับชม